ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมวิธีการทำบูท ประตูหน้าต่างใช้เองนะครับ ผมจะใช้เหล็ก4หุ่นนะครับทำแก่นนะครับ ก็ วางแล้วก็เล็งด้วยสายตาก่อนนะครับว่าเราจะเอาอยู่ประมาณไหน ช่องไฟตะใดนะครับของประตูหน้าต่างของเรานะครับ ก็ใช้ประมาณ2ตัวนะครับพอได้วาง ได้ระยะแล้วเราก็จะมาร์กตำแหน่งไว้นะครับ เหล็ก4หุ่นนะครับยาว10เซนนะครับผมตัดแล้วก็ คือจะทำเป็นแก่นนะครับเหล็ก4หุ่นนี่ใช้เป็นแก่นแล้วก็ตัวที่จะสวมใส่นั้นเหล็ก6หุ่นนะครับ เสร็จแล้วเรามาร์กได้ตำแหน่งเสร็จแล้วผมก็จะใช้เหล็กเส้นนะครับ3หุ่นเต็มนะครับ ตัดยาวประมาณ5เซนนะครับ แล้วก็จะเอามาเป็นตัวรองหนุนให้มันสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ เชื่อมเป็นตัวรองหนุนตัวแรกก่อนนะครับก่อนที่เราจะ เชื่อม เหล็ก4หุ่นนะครับเหล็กกลม4หุ่นนะครับ เพราะถ้าเราบ่เชื่อมตัวนี้รองนะครับ มันจะมามีช่องว่างนะครับเวลาเราไปสวมใส่ตัว ที่ว่าจะให้ล็อกนะครับเหล็ก6หุ่นนะครับมันจะติดนะครับมันจะหมุนลำบากเนี่ยครับใส่ก็ยากนี่นะครับ ก็จะให้มีช่องว่างน้อยหนึ่งนะครับ ผมจะเชื่อมติดตรงกลางเลยนะครับกลางสัน ของขอบประตูหน้าต่างนี่เลยนะครับกลางสันเลยนะครับ2ตัวนะครับ ที่เราแม็กไว้ตะกี้เราเล็งด้วยสายตานะครับว่าช่องไฟเขาอยู่ประมาณไหนนะครับ การเชื่อมนี่ก็ควรจะอยู่เหนือลมนะครับเพราะว่าควันก็เป็นอันตราย มากๆเลยนะครับ น่าจะเป็น สารที่ก่อเกิดมะเร็งนะครับมะเร็งในปอดนะครับ เหล็กกัลวาไนซ์นะครับค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ เทคนิคง่ายๆในการเชื่อมผมนี่ผมจะ จังหวะที่เชื่อมนี่ลมมันอาจจะไปมาเองนะครับหวนไปทางซ้ายทางขวานะครับผมจะกั้นหายใจนะครับ กั้นหายใจแล้วก็เชื่อมเสร็จแล้วก็จะออกมานะครับ แต่ก็บ่ควรจะเชื่อมในที่อับนะครับ ผมจะเชื่อมในที่โล่งนะครับให้ลมมันผ่านนะครับ พอเราเชื่อมได้จะอี้แล้วนะครับ พอมีตัวรองตัวหนุนนี้แล้ว เราก็จะเอาเหล็ก4หุ่นนะครับ ที่เราตัดตะกี้นะ มาเชื่อมปะตังบนแหมคำหนึ่งนะครับ ผมจะนอนไปกับพื้นเลยนะครับ นอนไปกับพื้นเลย เพราะว่ามันจะได้ฉาก จะได้บ่ดุ้งนะครับ ถ้าเรากลับมาเชื่อมตรงบนจะยากนะครับ นอนไปกับพื้นในอาศัยพื้นเรียบเลยนะครับ วางกับพื้นให้เรียบเลยนะครับ แล้วก็เชื่อมติดกับเหล็กคำหนึ่งก็จะมีช่องว่างนะครับ สังเกตดูว่าจะมีช่องว่างอยู่ประมาณ 5 มิลนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะเวลาไปสวมใส่ตัวปอกที่ว่าจะให้ยึดนะครับ ผมจะใช้เหล็ก6หุ่นนะครับ ที่เป็นตัวปอกที่จะให้ ยึดเหล็ก4หุ่นนี้ไว้นะครับ แล้วเราเปิดปิดนี่มันก็จะ ฟรีตัวครับ เปิดขึ้นได้ลงได้สบายง่ายๆนะครับ การเชื่อมเหล็กกัลวาไนซ์นี่ค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ ผมจะใช้ ไฟแรงนะครับ แล้วก็ ยกมือเวยๆหน่อยนะครับ เพราะเหล็กที่ใช้นี่เป็นเหล็กบางนะครับ 1.2 นะครับ ค่อนข้างจะบางเชื่อมยากนะครับ จะเชื่อมทั้งสองฝั่งนะครับ พอเขาได้แหมฝั่งหนึ่งแล้วเขาก็จะเชื่อมแหมข้างหนึ่งนี่นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นตัวที่ห้ามน้ำหนักเหมือนกันนะครับ ต้องเชื่อมให้แข็งแรงนะครับ พอเสร็จโครงตัวนี้ก็จะใช้แผ่นเมทัลชีทมายิงปะโครงนี่แหมคำหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นโครงนะครับ โครงหน้าต่างนะครับ แต่ก็ประยุกต์ใช้บูทตัวนี้ประยุกต์ใช้กับประตูก็ได้นะครับ หลักการเดียวกันนะครับ ประตูหน้าต่างนะครับ ก็ถ้าเราทำได้มีเศษเหล็กนะครับ พอเชื่อมได้อีกก็จะช่วยเซฟเงินไปหลาย ไปนักเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ พอเชื่อมเสร็จแล้วเราก็จะมาเช็คดูว่ามัน ตรงก่อยนะครับ ถ้าบ่ตรงก็เคาะให้มันตรงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดเหล็ก6หุ่นนะครับ ประมาณสัก5เซนนะครับ เพื่อที่จะทำบูทตัวว่าล็อกของเหล็ก4หุ่นที่เป็นแกนนี้ไว้นะครับ เอาสวมใส่เสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นไปแม็กนะครับ เอาเหล็ก6หุ่นนะมาสวมใส่แกน4หุ่นนี้แล้วเราก็แม็กนะครับ ตำแหน่ง ที่ลงตัวนะครับ ผมจะใช้ สันนอกนะครับ สันนอกของคาน หน้าต่างนะครับ คานเหล็กหน้าต่างนี้ผมใช้สันนอกเพราะว่า ลองทดลองไว้ตั้งลุ่มนะครับ เวลาเขาเปิดเมทัลชีทนะคิดว่ามันจะติดนะครับ ก็เลยใช้สันนอกนะครับ พอเราปะเมทัลชีทที่หน้าต่างเสร็จแล้วเรายกปิดเปิดนะครับ มันจะบัติดนะครับ ก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีข้อผิดพลาดเหมือนกันนะครับผมก็ลองนะครับ ถ้ามันผิดก็ลองใหม่นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็ยกเอาบูท6หุ่นออกมานะครับที่เราตัด5เซนนะแล้วก็เชื่อมติดกับคานที่เรามาร์กตำแหน่งไว้นะครับ ถ้าเราเชื่อมเสร็จแล้วเราก็เอา โครงตัวนี้ครับที่มีแกนเหล็ก4หุ่นเราเชื่อมเสร็จแล้วนะเขายกใส่ ในรูของเหล็ก6หุ่นที่เรากำลังเชื่อมเนี่ยนะครับมันก็จะฟรีตัวนะครับยกขึ้นยกลงปิดได้ แต่มันก็จะมีข้อเสียนะครับถ้าเกิดว่า เราบ่ล็อกเวลาเราปิดแล้วเราบ่ล็อกไว้นะครับทำที่ล็อกไว้นะ ถ้ามีขโมยหรือว่าคนที่บ่หวังดีเขาก็จะมา โยกในตำแหน่งสมมติว่าเราโยกทางซ้ายครับเราออกเลยครับเขาก็จะดึงออกได้นะครับ อันนี้ผมสวมเป็นแบบเอาใส่ทางข้างนะครับ เอาใส่ทางข้างเอา ยกโครงมันเสียบเข้าไปในรูนะครับมันก็จะเข้าไปในนั้นนะครับ มันก็สามารถที่จะเอาออกได้ครับง่ายๆครับแต่เราต้องทำที่ล็อกไว้นะครับพอเราปิดมานะครับเป็นร้านขายของนะครับตอนเย็นเราปิดลงมาแล้วเราทำที่ล็อกไว้นะครับ เพื่อความแข็งแรงมาให้เขามาโยกซ้ายโยกขวาออกได้นะครับ ก็คลิปนี้ ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับกับบางท่านนะครับที่ว่ายังบ่เคยทำเตื้อบ่ผ่านหูผ่านตาเตื้อนะครับ เพราะผมก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับผมนะครับผมก็ลองทำนะครับ ก็ลองใจดูนะครับ จะได้แล้วก็ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ พอเชื่อมเสร็จแล้วเราก็จะยกใส่นะครับ แล้วก็จะใช้เมทัลชีทมาเชื่อม มายิงปะแหมคำหนึ่งนะครับอันนี้เราทำโครงก่อนนะครับ ครับ ขอบคุณนักๆนะครับติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ